ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาพูดเรื่องต่อจาก episode เมื่อวานนี้นะครับที่หนุ่ยได้แชร์ข้อมูลจากคนหนึ่งที่เขียนเล่าประสบการณ์การสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ผ่านเว็บไซต์ของ aratori.net นะครับเขาก็ผู้เขียนได้เขียนลงมาน่าอ่านมากนะครับถ้าหากว่าท่านใดอยากจะฟังนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในหัวข้อที่มีชื่อว่าการเตรียมสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับเตรียมตัวอย่างไรข้อสอบยากไหมนะครับซึ่งวันก่อนเนี่ยหนุ่ยก็ได้พูดถึงการเตรียมตัวนะครับของคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีความชื่นชอบในส่วนของเรื่องอนิเมะอะไรต่างๆแล้วก็เขาก็ได้มีอนิเมะเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเป็น motivation ในการที่จะสอบนะครับในส่วนของ JLPT นะครับหรือว่าการวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจนได้ระดับ N1 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นั่นก็เป็นจุดประกายหนึ่งนะครับที่เขาอยากจะเปลี่ยนสายงานตัวเองสักนิดนึงนะครับก็เลยมาสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นตรงนี้นะครับซึ่งการสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นการเตรียมตัวของเขาเนี่ยหนุ่ยได้พูดไปแล้วใน episode ที่แล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะครับซึ่ง เริ่มต้นด้วยประโยคแรกที่เขาเขียนมาเลยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าการแข่งขันกับตัวเองก็เริ่มขึ้นแน่นอนนะครับว่า เราไม่รู้นี่ว่าคู่แข่งของเราจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเราเคยแบบทำได้แค่ไหนเราต้องเตรียมตัวให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้ มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังถูกต้องไหมครับคราวนี้เขาบอกว่าผมก็ได้หาข้อมูลมาก่อนหน้าแล้วว่าจะมีการพูดแนะนำตัวเองเนี่ย3นาทีตอนที่จะเข้าไปก็ทำการแนะนำตัวเองเรียนอะไรเรียนทำไมจะกลับมาทำอะไรแล้วก็สรุปแผนงานวิจัยของตัวเองนะครับแล้วก็นั่งท่องเตรียมคำตอบแต่ละสำหรับคำถามที่คาดว่าน่าจะเจอในห้องสัมภาษณ์นะครับคราวนี้เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะเตรียมไปได้นะครับเราก็อาจจะลอง list ดูว่าถ้าหากว่าเราเป็นฐานะคนที่จะมอบทุนให้กับตัวเราเนี่ยเราอยากจะรู้ข้อมูลอะไรกับ คนที่มาสมัครเราอยากจะถามอะไรสมมุติว่ามีงานวิจัยประมาณเนี้ย เราอยากจะให้คำถามอะไรเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะให้ทุนใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้เขาบอกว่าแล้ววันสัมภาษณ์ก็มาถึงไวเหมือนโกหกนะเวลาผ่านไปไวมากแค่ได้มาสัมภาษณ์ก็รู้สึกว่าตัวเองก้าวผ่านความกลัวไปแล้ว1ก้าวหลังจากนั้น ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็คิดว่า ทำให้เต็มที่ที่สุดจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังนะครับเขาบอกการสัมภาษณ์ทุนเป็นการสัมภาษณ์เรียงตามสายที่จบมาคู่แข่งก็จะติดกันครับก็นั่งเงียบๆพอของผมเหมือนค่อนข้างจะซีเรียสนะครับเพราะว่าในสายเดียวกันคนอื่นจะดูโปรไฟล์ที่ดีแล้วก็เก่งกว่าผมทั้งนั้นแต่ตอนนั่งรอนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่านั่งซ้อมมา นั่งซ้อมการพูดในสมองตลอด พอก่อนจะถึงตาเราเขาก็จะให้เข้าไปนั่งรอในห้องรับรองก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษแปะไว้ให้แนะนำตัวเอง 3 นาทีตอนเข้าสัมภาษณ์ ตอนนั้นก็ใจไม่ลอยไปไหนเมื่อนั่งพูดเพื่อไม่ให้ภาษาญี่ปุ่นของตัวเองลิ้นพันกัน พอถึงเวลาเขาก็เรียกเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาบอกว่าบรรยากาศข้างในนะครับ ก็คือมีโต๊ะยาวๆ เอกสารผู้สมัครนี่เรียงเต็มไปหมด แล้วก็มีท่านทูต 3 ท่านนะครับ อาวุโสท่านหนึ่งนั่งตรงข้ามกับเรา แล้วก็จะมีอีก 2 ท่านซึ่งอายุประมาณ 30-40 ปี ได้ 2 ท่านก็นั่งคนละฝั่ง เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้แนะนำตัว ผมก็แนะนำตามที่เตรียมมา ทูตทั้ง 3 ท่านก็จะยิงคำถามนะครับ ก็จะเริ่มยิงคำถาม เข้าใจว่าทางผู้สัมภาษณ์เองก็จะดูข้อมูลเบื้องต้นของเรามาแบบละเอียดนะครับ ณ วันสัมภาษณ์เหมือนกัน ก็จะถามเชิงยืนยันข้อมูลเบื้องต้น หลังจากนั้นก็เข้าไปสู่ในส่วนของคำถามเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับ ว่าทำไปแล้วมีประโยชน์จริงหรือหาข้อเสียแล้วก็จะถามความคิดเห็นของเราต่องานวิจัยตัวเองในกรณีที่มีการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งถ้าเราเคลียร์ได้หมดเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดคำถามทั่วไปเกี่ยวกับ ที่ที่เราจะไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวเรา ซึ่งท่านทูตก็จะมีการจดรายละเอียดอยู่ตลอดเวลานะครับ คราวนี้ เขาบอกว่าตัวผมก็บอกไปหมดนะครับ ว่าตัวเองเริ่มศึกษาภาษาญี่ปุ่นด้วยตนเองอย่างจริงจังด้วยความชอบจากอนิเมะ แล้วผมก็อยากขอบคุณอนิเมะและภาษาญี่ปุ่นมากที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะครับ เพียงแค่กล้าและอดทนที่จะทำอะไรสักอย่างเป้าหมายของเราก็จะมีถึงอย่างแน่นอน ผู้สัมภาษณ์ท่านหนึ่งที่นั่งข้างๆก็มีการชวนถามว่าผมชอบอนิเมะแบบไหน ผมก็ตอบไปตามบริบทแล้วทุกคนก็ยิ้มหัวเราะกัน คือบรรยากาศไม่ได้กดดัน และผมรู้สึกว่าตัวเองได้พูดทุกอย่างที่อยากจะพูดออกไป นี่เป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ ในความคิดเห็นของหนุ่ยคือเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ ในการสัมภาษณ์สมัครงาน ในการสัมภาษณ์สมัครไปฝึกงานก็ดีนะครับ หนุ่ยก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราได้พูดอะไรสิ่งที่เราอยากพูดจริงๆออกไปทั้งหมดเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าการสัมภาษณ์นั้นมันดีเหลือเกินนะครับ มันโล่งเหลือเกิน แล้วก็เราเหมือนได้บอกความเป็นตัวเราออกไปดีที่สุดนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผลมันจะออกไปที่องค์กรเขาจะ เลือกหรือไม่เลือกเรา หรือว่าเรามีความเข้ากันได้กับองค์กรอย่างไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็อนาคตต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ได้รู้ว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนาะ ณ จุดนั้นเนี่ยเดินออกมาจากห้องก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็กลับไปนอนสลบหมดแรง วันต่อมาก็กลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนอีกเช่นเคยนะครับ และท้ายที่สุดวันประกาศผลก็รู้ว่าตัวเองผ่าน ก็คงไม่รู้จะขอบคุณอะไร แต่อนิเมะ ที่แม้วันนี้ จะไม่ได้หลงรักมันเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ตามนะครับแต่มันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเชื่อในตัวเองมากขึ้น จนมานั่งสอบแล้วก็ผ่านมาได้แบบนี้ จริงๆแล้วตัวเขาเองก็กลัวว่าจะผิดหวังตั้งแต่ก่อนสอบแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็จะไม่มีอะไรทั้งนั้นแน่นอนครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง นะประสบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็เป็น 0% ถูกต้องไหมครับ คราวนี้การจะได้ทุนครั้งนี้เขาก็ ทำให้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าภาษาที่เขาพยายามไปมันไม่เสียเปล่า เขาก็ยังมีเป้าหมายทำต่อทุกอย่างอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังตลอดเวลาหลังจากนี้ แต่เราก็ควรที่จะทำให้เต็มที่ ให้ไม่มีข้ออ้างกับตัวเองแล้วมาเสียใจในภายหลังนะครับ เขาบอกว่าหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ตัวเขาเองไม่ใช่คนที่เก่งอะไร แต่เขาเองเป็นคนที่โชคดี โชคดีที่ได้เจออนิเมะ โชคดีที่ได้เจอกับภาษาญี่ปุ่น และโชคดีที่ได้รับการตอบแทนจากความพยายามที่เขาชอบนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านที่ชอบอนิเมะและเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนเขาเนี่ยจะโชคดีเหมือนกัน นี่ก็เป็นบทความหนึ่งที่หนุ่ยคิดว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์บอกเพื่อนๆต่อไป แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากอ่านตัวเต็มอย่างที่หนุ่ยบอกสามารถอ่านที่ araturi.net นะครับ สำหรับ episode นี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วหนุ่ยจะมาแชร์อะไรให้ทุกคนฟังต่อ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมใน Morning Share ต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ